เหนือก็จะมีโรงงานชีสดังๆ หลายโรงงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโกนิโยนะคะต่างๆนะคะ เป็นเมืองของเขาเลยค่ะในการทำผลิตชีสที่ส่งออกทั่วโลกค่ะ
อืม สวยงาม เกินบรรยาย
สวยมากมีต้นซากุระด้วย
โอ้โห ว้าวมาก พี่เทนคิดว่าเราดูผ่านเลนเหรอ เราตั้งทิ้งไว้ เราดูของจริง
นี่
เราตั้งกล้องทิ้งไว้เฉย ดูบัว พี่เทนบนเนิน มีแต่ตัวอ้วนๆ
น่ารักเนาะ
บนเนินบนเนิน โอ้ย
โอ้ย
พี่เทนฝั่งนั้น ดูดิ
สวย
โอ้ย